แม่โบตั้งแต่แม่กินยาคุมซีราเซตมาหนึ่งเดือนประจำเดือนแม่ไม่มาต้องเลิกกินยาคุมไหมแม่ให้นมลูก
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
กรณีนะคะที่คุณแม่นะคะกินยาคุมแบบให้นมลูกเนาะแล้วก็แม่แซนนะคะบอกว่ากินเป็นแบบซีราเซตมานะคะคือจะต้องบอกว่ายาคุมแบบให้นมลูกอะค่ะถ้าเราชัวร์ว่าเราอะค่ะกินได้ถูกตั้งแต่ในเรื่องของการเริ่มกินถูกนะเริ่มกินยาถูกและก็กินยาถูกต้องสม่ำเสมอหมายถึงว่ากินทุกวัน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 ไม่ได้กินเลทไม่ได้กินล่าช้าไม่ได้ลืมกินนะคะคือเป๊ะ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 มาโดยตลอดนะคะจะต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้เองประสิทธิภาพของยาคุมเนี่ยมันก็คือจะยังคงอยู่ในกระแสเลือดนะแต่ว่าอาการข้างเคียงของยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวอะค่ะที่จะเจอได้นั่นก็คือหนึ่งอาจจะทำให้เราอะค่ะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะคะกับสองคือจะทำให้ประจำเดือนเราอะค่ะขาดหายไปหรือไม่มานะคะเพราะฉะนั้นคืออาการข้างเคียงนี่อาจเจอได้แต่ว่าคุณแม่ค่ะจะต้องย้อนกลับไปว่าตัวเองค่ะเอามีวินัยแล้วก็กินยาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างที่แม่โบพูดหรือไม่ถ้าใช่ก็คืออาจจะเกิดจากการที่ยาคุมเนี่ยแหละนะคะแต่หากเราอยากชัวร์นะคะว่าแบบ เฮ้ยมันท้องหรือเปล่าคุณแม่ก็คือสามารถซื้อที่จุ่มตรวจตั้งครรภ์มาตรวจได้เลยถ้าขึ้นหนึ่งขีดแสดงว่าไม่ท้องก็กินยาคุมแบบนี้ต่อได้เลยนะคะแม่แซนต่อให้แล้วแชร์ด้วยแชร์